ครับผมก็ผมช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตนะครับ วันนี้น้องอาร์ตก็ พาครอบครัวเจ้าช้างนะครับผมมา ทำบุญนะครับ ก็ฝากแม่ๆนะครับ ผมมา สมทบทุนนะครับ ผมสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับผมวัดแจ้งสว่างบ้านตะกางนะครับ วันนี้ก็มาด้วยกัน5เชือกนะครับ ผมมี น้องทองสุขนะครับ น้องพันล้านแล้วก็ แม่เหมยป้าเพแล้วก็นะครับสุดหล่อของเราก็กำลังเดินมานะครับ เดี๋ยวไปรับน้องมาก่อนนะครับ ผมให้พี่ควานจูงมานะครับ ผมวันนี้นะครับ เพราะว่าน้องอาร์ตก็ต้องไปกับ2เที่ยวนะครับไปรับน้องทองสุขกับน้องพันล้านแล้วก็แม่เหมยกับคุณแม่เพนะผมป้าเพนะครับ แล้วก็ให้สุดหล่อละมาด้วยนะครับ ผม น้องก็จะมาตามหลังนะครับ ครับก็เร็วครับแม่แม่ก็เร็วครับเร็ว
ครับไปดิ ครับไปดิ ครับไปครับ
เขาจำป้าเพได้นะครับ ผม แม่พายวัดนี่ก็จะเป็นช้างที่จำดีนะผม เอาละคือเบาสู่อีกตอนหนึ่งมาละเบาเบา นะผมให้ น้องช้างนะอยู่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะครับ มาให้ความอบอุ่นแก่น้องนะผมแล้วก็ น้องๆช้างนะผม ก็ฝากแม่แม่ FC นะผมมา อุดหนุนมาสมทบทุนสร้างบุญนะผมสร้างอุโบสถหลังใหม่วัดบ้านตะกลางนะผมวัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะผมตำบลกระพวงอำเภอตะตุมจังหวัดสุรินทร์นะครับ พายวัดก็จะอยู่ที่วัดนี้นะผม เดี๋ยวเราจะพาที่แกสร้างครับผมสร้างนี่ วัดแจ้งสว่างครับผม เนี่ยแกก็กำลังก่อสร้างนะครับ ป้าแพรก็มาช่วยด้วยนะครับ ผมมาช่วยทำบุญกับ แม่เหมยพายวัดนะครับ ผมน้องทองสุขน้องพันล้านนะครับ ป้าแพรก็ดีใจผมได้มาทำบุญให้น้องทองคูณน้องชบาแก้วด้วยนะครับ ผมก็ฝากแม่ๆนะครับ ผมมา อุดหนุนมา ช่วยทำบุญมาสมทบทุนด้วยนะครับ ผม ฝากแม่ๆนะครับ ผมมา อุดหนุนด้วยนะครับ ครอบครัวเราก็จะไลฟ์สด3ช่องนะครับ มีช่องน้องพันล้าน ครอบครัวแพรพันล้าน ครอบครัวพังพันล้าน แล้วก็ พายทองคูณแล้วก็พายส่งเสร็จน้องอาร์ตนะครับ ผมก็ฝากแม่ๆนะครับ ผม มาอุดหนุนมาช่วยทำบุญด้วยนะครับ ผม ให้น้องๆช้างพี่ๆช้างได้ทำบุญนะครับ ได้รับประทานด้วยครับ อิ่มบุญอิ่มใจนะครับ ผมแม่ๆจ๋า ครับผมจะต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอาร์ตก็จะ รอแม่ๆนะครับผมน้องอาร์ตจะปล่อยคลิปนี้ประมาณ20 นาทีเดี๋ยวอาร์ตก็จะมาไลฟ์สดนะผม ครับผมเดี๋ยวอาร์ตต้องขอตัวไปรับประทานข้าวเช้าก่อนนะครับ ผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม